ล่าสุดก็คือคนไทยกว่า หกสิบ ล้านคนมารวมตัวกันอยู่ที่สะพานคู่ขนานพระรามเก้าล้อเล่นนะคะ แต่ว่าคนเยอะมากจริงๆทุกคนสำหรับใครที่จะมานะคะ เจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้มาจอดรถที่โลตัสพระรามสามจากนั้นก็นั่งรถ shuttle bus นะคะ ต่อมาที่สะพานคู่ขนานพระรามเก้าเลย แต่เอาจริงๆนะต่อคิวขึ้นรถบัสคือยาวมาก เพราะฉะนั้นใครจะมาจีนแนะนำให้จอดรถที่เซ็นทรัลพระรามสามนะคะ แล้วก็นั่งแท็กซี่ต่อมาแล้วก็แนะนำให้มาช่วงห้าโมงเย็นนะพระอาทิตย์กำลังตกสวย แต่ว่าแต่ว่าตอนที่จีนมามัวแต่หลงทางนะคะ พระอาทิตย์ก็เลยตกไปแล้วจ้าระยะทางตรงตีนสะพานขึ้นไปถึงบนจุดข้างบนสุดของบนสะพานนะระยะทางอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม กิโลนะทุกคน แต่ว่าเดินไม่เหนื่อยเลย แล้วก็ใครมาตอนเย็นๆเนี่ยอากาศดีมากเย็นมีลมตลอด ระหว่างทางเขาก็จะมีน้ำดื่มฟรีให้แบบนี้เลยค่ะ น้ำคือเย็นสดชื่นมาก ถ้าใครมาถึงจุดนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณมาถึงครึ่งทางแล้ว เรายังมีภูเขาอีกลูกต้องข้ามค่ะ พอช่วงประมาณหกโมงเย็นนะที่สะพานเขาก็จะ